3 วันเกิดเปิดดวงชะตาเศรษฐี ดวงชะตารุ่งเรือง ร่ำรวย การงานดี การเงินคล่อง ความรักดี มีคนเกิดวันไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากคนเกิดวันแรกครับ คือคนที่เกิดวันที่ 6 นะครับ ใครเกิดวันที่ 6 นะครับ ในช่วงนี้ดวงการเงินของท่านถือว่าค่อนข้างดี ดวงการเงินของท่านถือว่าค่อนข้างที่จะกระเตื้องขึ้นนะครับ แต่ว่าท่านก็ต้องขยันและก็ตั้งใจทำมาหากินมากขึ้น ดวงแบบนี้จะเห็นชัดในคนที่ทำงานค่าแรงขึ้นกับผลลัพธ์ เช่นทำออนไลน์ เป็นฟรีแลนซ์ หรือคนที่ทำนายหน้าทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ส่วนคนที่มีรายได้ประจำเนี่ยก็อาจจะมันก็ต้องไปเห็นตอนปลายเดือนอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเห็นผลไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เหมือนเดิมนี่ ดังนั้นเนี่ยคือบางทีอ่ะมันก็ต้องดูบนเหตุและผล แล้วก็ดูประเภทงานที่เราทำด้วยนะครับ2นะครับคือคนที่เกิดวันที่15นะครับ คนที่เกิดวันที่15ในช่วงนี้นะครับ จะมีโอกาสสูงที่ท่านจะประสบความสำเร็จในงานที่ทำ มีผู้ใหญ่นะครับ มีคนมีอำนาจ มีคนมี เดชมากกว่าคุณเนี่ย เขาสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะครับ หากคุณประสบพบเจอปัญหาอะไรนะครับ ให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับ อย่าทำอย่าลุยอยู่คนเดียวนะครับ เพราะการลุยคนเดียวมันเหนื่อยนะครับ ก็มีอะไรเนี่ยต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เข้าหาผู้มีอำนาจบ้าง จะดีกับตัวท่านเองไม่ได้ดีกับใครนะครับสำหรับคนที่เกิดวันที่15นะครับ แล้วก็การเจรจาอะไรพวกนี้ท่านก็ต้องมีเหตุและผลมารองรับนะครับ พูดจาให้น่าเชื่อถือนะครับ จะดีกับตัวของท่านเองนะครับ ก็ใครที่เกิดวันที่15เนี่ยช่วงนี้ควรที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ วันเกิดที่3ครับคือคนเกิดวันที่24 ใครเกิดวันที่24นะครับ ช่วงนี้มีเสน่ห์มากนะครับ มีเมตตามหานิยม มีคนรักดีนะครับ มีความรักดีนะครับ คนที่โสดเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอคนเข้ามาเยอะเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเลือกคุยนะครับ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับ ก็ความรักเนี่ยมีสิทธิ์จะดียิ่งกว่าเดิมนะครับ อาจจะได้ไปเที่ยว อาจจะได้ไปกินอะไรอร่อยๆ หรืออาจจะได้ไปหาร้านอาหารดีๆทานด้วยกัน อาจจะมีข่าวดีกับแฟนก็ได้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันที่ 24 เรื่องการทำธุรกิจเกี่ยวกับของสวยๆงามๆเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ เรียกได้ว่าคนเกิดวันที่ 24 เนี่ยเน้นเรื่องความรักและก็ความสวยงามเป็นหลักในช่วงนี้เลยนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆท่านใดอยากสวดคาถาเสริมดวงชะตานะครับ ก็คือให้สวดนะโม3จบ แล้วก็สวดนะเมตตาแค่3คำนะครับ ตอนสวดตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะครับ แล้วจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกิดวันที่ 24 นะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ วอลเปเปอร์สวยๆนะครับแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับก็ราคาปกติเนี่ย599 บาทนะครับก็ลดพิเศษเพียง 199 บาท คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนแล้วก็คาถาที่ควรสวดนะครับก็ใครอยากได้ทักมาอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ